สวัสดีค่ะ พามากินลมชมวิวนะคะ ทำคอนเทนต์นอกสถานที่พ่อแม่พี่น้องสวนสาธารณะนะคะ
ค่ะ วันนี้ชีวิตคนไทยในอังกฤษเนาะค่ะเนาะสิพามาเลาะสวนสาธารณะ เดินออกกำลังกาย แล้วก็ไปคุยกันด้วยนะคะ เกี่ยวกับชีวิตเมียฝรั่งนี่แหละ เนาะ เมื่อมีทุกข์จะแก้ไขปัญหาความทุกข์อย่างไรเนาะ เมื่ออายุเยอะขึ้นเนาะ หกสิบ บวกแล้วนี่ สิมานั่งคิดกลุ้มใจอยู่แต่นำเรื่องสามี สามี สามีนี่ก็บ่ได้นะคะพี่น้อง <laughs> เราต้องรู้จักแก้ปัญหาให้ตัวเองนะคะ มิฉะนั้นเราจะเป็นโรคประสาทเนาะค่ะเนาะ ผ่านต้นเกาลัดเนาะค่ะเนาะ ก็เลย อั่น พาแวะมาเบิ่งต้นเกาลัด ดกๆนะคะ นี่หน่วยอ่อนมันนะคะ คือบักเงาะบ้านเราบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เหมือนเงาะอยู่นะ แต่ว่าหนามมัน นี่ไปใกล้เอามือ เอามือเปล่าไปจับมันไม่ได้นะคะ มัน มันแหลม มันทิ่มมือเจ็บมากเลย นี่ ดกดกต้นนี้เนาะ ต้นเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ เก่าแก่จักปีแล้วบุ เราก็บ่รู้เนาะ แต่ว่ามาอยู่ที่นี่ สิบแปด ปีก็ยังอยู่เนี่ยต้นนี้นะ <laughs> เออ ยอดมันหักลงมาแต่ว่ามันบ่ตายเดะ มันก็ นี่มันก็งอกขึ้นมาทั้งข้างทั้งนี่มันต้นมันใหญ่อีหลีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต้นใหญ่แล้วก็ดกมาก ให้เบิ่งต้นเกาลัดเนาะค่ะเนาะ เดินไปเรื่อยๆเนาะ ชีวิตในอังกฤษก็ไปเรื่อยๆค่ะ ทำงานบ้าง ดูแลสามีบ้างเนาะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เวลาเครียดก็มาสวนสาธารณะนี่ล่ะ ค่ะ งานดูแลคนชราเนี่ยมันเครียด มัน แต่ว่าก็ทำนะคะ บางทีก็ว่าสงสารนำ อยากได้เงินนำเนาะค่ะ เทิงสงสารเขาเจ้านะคะ บางคนนี่อายุ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เนาะ อยู่คนเดียวนะคะ อยู่คนเดียวเนี่ย ช่วยเหลืออิหยังเจ้าของบ่ได้หลายเดะ เนาะ เราก็ต้องช่วยเหลือเขาเจ้าเบิดซุอย่าง บางครั้งเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดให้เราแฮปปีตลอดเวลาเด้อ บางครั้งเขาเจ้าก็เว้ายากนะ คนเฒ่านี่นะ ทั้งคนเฒ่าข้างนอก กลับมาบ้านก็คนเว้ายากอยู่บ้านอีกค่ะ คือสามีนะคะ <laughs> เครียด
มาเดินเล่นกินลมชมวิวดูดอกไม้สวยๆนะคะ สวยเนาะ <laughs> <laughs> ไม่ค่อยมาบ่ค่อยมาสวนสาธารณะ ดอกไม้จนจะโรยราหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็น ดอก ไฮเดรนเยียสีขาวเนาะ ปีนี้มันบ่ค่อยงามนะคะ ปีกายนี่นะ สวยมากเลย มันมันต้นใหญ่กว่านี้ อันนี้เขาเจ้าตัดแต่งมันออกเนาะ นะคะ มันก็เลยขึ้นใหม่เป็นแบบนี้ ดอกก็บ่ค่อยใหญ่คือปีกายนะคะ แต่ว่ายังไงก็สวยอยู่ดี ดูแล้วสดชื่นจ้า เบิกบาน <laughs> เดินเล่นค่ะ ชิลๆเนาะ หาบรรยากาศ หาหม่องนั่ง <laughs> เดี๋ยวสิไปนั่งคุยกันจักหน่อยนะคะ เม้าท์มอย เนาะพ่อแม่พี่น้อง นานๆเจอกันที คลิปวิดีโอก็บ่ค่อยได้ลงดู เพราะว่ามันยุ่งนี่แหละ เบิ่งบรรยากาศดีดี มีขอนไม้นั่งเล่นพร้อม
มุมนี้ก็สวยนะคะ ดอกไม้สวยๆ มานั่งเล่าเรื่องนอกสถานที่นะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ สบายดีกันทุกคนนะคะ บ่ได้บ่มีไมค์นะคะนี่ตะโกนใส่โทรศัพท์เอานะคะเนี่ย คนก็หลายหลายอยู่สวนสาธารณะนะคะ ก็ต้องหามุมที่มันสงบหน่อยเนาะ เด็กน้อยก็หลาย คนมาเดินก็เยอะเนาะ เพราะว่าสวนสาธารณะของอังกฤษนี่เนาะ มันเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจโดยเฉพาะ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ ยายยายแอลบ่ได้มาสวนสาธารณะนานมากเลยนะ เป็นเดือนเลย มัวแต่ยุ่งยุ่ง ยุ่งจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปหารับจ็อบเนาะ อัน เสาร์อาทิตย์ สองอาทิตย์ ผ่านมาในวันอาทิตย์ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะ อาทิตย์นี้เขาก็ชวนอีกแต่ว่า <laughs> บอกว่า ฉันไม่ว่างว่าซั่นอือ มันเมื่อยเนาะบางเทื่อมันร่างกายเราก็ไม่ไหวนะอืม ก็เลยพักผ่อนเที่ยวเที่ยว วันหลังก็ได้ อืม ชีวิตคนเราเนาะพ่อแม่พี่น้องมีใครบ้างที่ไม่อยากได้ดี <laughs> บุ้ยไผโลกสวยว่าโอ้ยยังไงก็ได้ดอกชีวิตนี้น่ะเนาะ มันมันก็มันก็ได้อยู่แต่ว่า อัน คนเฮาเนาะในเมื่อยังไม่ตัดกิเลสอะไรสักอย่าง ทำใจปานใดมันก็อยากมีอยากรวยคือเก่านะคะ สำหรับคนที่อายุยังน้อยเนาะ เพราะว่าส่วนตัวของดิฉันเองนี่นะหกสิบบวกมาแล้วนี่ ก็ รู้สึกว่าคิดได้เยอะนะคะ เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่เนาะความเป็นไปนะคะ ตะกี้ก็อ่อนซ้อนแท้ดอกผู้ใดรวยผู้ใดมีเงินหลายก็อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะอยากได้อยากมีเหมือนเขา อืม แต่ว่าผ่านมาระยะหนึ่งนะเมื่อเราอายุเยอะขึ้น มันก็ คิดได้เนาะคิดได้ โอ้ย เฮลิคอปเตอร์นะคะ บินมาสองรอบ <laughs> สามรอบ <laughs> เสียวสันหลัง นึกถึงสงครามเขมรไทยอยู่เด้ <laughs> กับพ่อแม่พี่น้อง Yai L ก็ได้เนาะ เออ เพราะเรื่องเจ้าของอายุเยอะขึ้น อัน อายุเยอะขึ้นเนาะค่ะเนาะ มันก็จะมานั่งคิดเนาะ จะมานั่งคิดแต่เรื่องปัญหาโฟกัสในเรื่องความทุกข์ มันก็บ่ใช่เนาะค่ะเนาะ เวลามีความทุกข์แล้วเราก็ต้องอันหันหน้าเข้าฟังธรรมบ้างนะคะ ความทุกข์ของดิฉันเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกเกี่ยวกับสามีอย่างเดียว <laughs> ลูกเต้าอีหยังเขาก็ไม่ได้ยุ่งยากด้วย เขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้หมดแล้ว แถมยังช่วยเหลือแม่ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวดิฉันเองนี่ก็ยังเป็นห่วงสามีนี่ เออ สามีป่วยไม่ยอมรักษานี่แหละเนาะ ไม่ยอมรับว่าตัวเองป่วยนะคะ หมอที่นี่นะ เขาในเมื่อเขามาถึงบ้านถึงซอง แล้วก็ไล่เขากลับทุกทีเนี่ย เขาก็บ่อยากสนใจเลยค่ะ ภาระหนักก็เลยตกอยู่ที่ดิฉันนี่นะ เขาสิต้องให้เฮานี่ คนที่เป็น partner นี่ เป็นภรรยานี่นะ เออ ไปยื่นคำร้อง จังสันจังซี่ เขาจังสิมาเบิ่งอีกจังสินะ มันก็เลย มันเป็นปัญหาค่ะ มัน ดิฉันก็ขี้เกียจล่ำไรนะ ที่ไปเดินเรื่อง อืม เขาก็สิมาบ้านอีก ก็สิมาตรวจแล้วอีก เออ แล้วก็สิด่าเขาไปอีกนะคะ แล้วก็ โอ๊ย เกิดอาการตึงเครียดภายในครอบครัวนะคะ ก็ ก็เลยปล่อยอยู่ ปล่อย ปล่อยแล้วอยู่ อืม ปล่อยแล้วไปสักก่อนนะคะ อันถามว่ามีความกลุ้มอกกลุ้มใจทุกข์ใจไหม มันก็มีเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าคนอยู่ด้วยกันทุกวันนี่มันก็เห็นทุกมื้อนะคะ ก็เห็นทุกวันว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงความเป็นอยู่เนาะในชีวิตประจำวันมันเป็นยังไงมันก็บ่อยากเว้าขายหน้าเล่าหลาย แต่ว่าจะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่หนักใจมากอยู่นะคะ หนักใจอีหยังติ หนักใจที่เราเว้ายาก เราเว้าบ่ฟังความ ฉันเองนี่ก็เป็นคนบ่แม่นใจร้ายค่ะ ใจดีนะคะ ดูแลคนชราคนพิการมานับบ่ถ้วนเลยเดะ แต่ว่าก็บ่มีเคสใดคือเราแบบว่าบ่เชื่อฟังนี่นะ บ่อยาก ก็บ่อยากไปโฟกัส ไม่อยากโฟกัสที่ความทุกข์ใจนะ แต่มันก็ทุกข์ใจอยู่ เราก็เห็นความทุกข์อยู่ แต่เราก็มองความทุกข์ด้วยปัญญา เออ อันนี้ฟังธรรมะหลาย <laughs> ก็เลยซึมซาบนะคะ ฟังธรรมะหลาย เพราะว่าเฮามีปัญหานี่แล้ว เฮาก็ต้องหันหน้าเข้าหาทางธรรมแม่นบ่ อืม ส่วนตัวเจ้าของเองนี่บ่โอ้ยเนาะ ก็บ่บ่ได้อันบ่ได้เป็นคนมีปัญหาเด้ค่ะบ่ได้เป็นคนมีปัญหา มีแต่นี่แหละ สามีดิฉันนี่แหละค่ะทำให้หนักใจนะคะ ทุกๆเรื่องเลยในบ้านรับผิดชอบทุกอย่างในบ้านแล้วยังบ่พอยังสิมาหนักใจ
ถ้าเดินมามุมนี้นะคะ โซนนี้เป็นโซนต้นเกาลัด ต้นโอ๊กต้นหยังก็อยู่ตามนี่แหละค่ะ สวนสาธารณะนะคะ แต่ต้นเกาลัดนี่เยอะมากนะคะ
อืม มาเม้าท์มอยต่ออยู่ตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้นี่ อยู่ในสนามดอกไม้มัน ฮ้อมันบินดูมันมันเสียงดังอะเนาะเสียงเด็กก็เยอะ ก็เลยย้ายที่มาเว้าอยู่หม่องนี้ ปัญหาถ้าเรา ถ้าเรามีปัญญาแก้มันก็แก้ได้นะ อืม แก้ด้วยปัญญาสติปัญญานะคะมี มีปัญหาก็ใช้ปัญญาแก้มันก็สิผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะปัญหาชีวิตหรือปัญหาอะไรก็ช่าง ถ้าหากว่าเนาะ ถ้าเราไม่อยาก ถ้าเราไม่อยากเป็นโรคซึมเศร้า <laughs> หรือเป็นโรคประสาท หรือเป็นโรคอะไรก็ช่างนะคะ เราก็ต้อง ดูแลสุขภาพจิตของตัวเองนะคะอย่าอยู่คนเดียวมีอะไรทำก็ทำ ไปเล่นกับเพื่อน ไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้างเนาะ จะเก็บตัวนะตะกี้ ตะกี้ยายแอ๋วบ่สนใจเพื่อนมาเป็นหลายปีนะคะ เพราะคิดว่าฉันอยู่คนเดียวก็ได้นี่แหละ แต่ว่าพอกลับมาคบเพื่อนอีกครั้งหนึ่งเนาะ มันก็เป็นอะไรที่ดีนะบางครั้งเขาออกไปข้างนอกกับเพื่อนมันก็จะสนุกสนานนะ เออ แต่ ปัญหาน่ะก็คือปัญหามันก็มีแต่ว่า เราไม่ต้องไปโฟกัสกับปัญหานะคะ <laughs> อายุเราก็เยอะหกสิบบวกเนาะ เราต้องดูแลสุขภาพจิตของเราให้ดีเออ ปัญหาก็ให้เออก็รู้แหละว่ามันก็เป็นปัญหาเป็นความทุกข์นะ แต่ว่า ก็อย่าไปโฟกัสมันหลาย วันหนึ่งมันก็อาจจะผ่านไปได้ปัญหาแค่นี้หนึ่งภาษาสามีป่วย <laughs> มันอาจจะเป็นความรำคาญใจของเราบ้างนะ เออที่เฮาบ่ได้ดังใจ เออที่เฮาอยากให้เขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขาไม่ทำตามเราก็รู้สึกหงุดหงิด อืม แต่ถ้าคิดอีกจังนึงกะกะยา วันนี้ไม่ทำพรุ่งนี้เราก็ บอกมันเฮ็ดใหม่ <laughs> ก็ได้ส่ำนี้การแก้ปัญหาเนาะค่ะเนาะ ให้มันยังคงมีชีวิตอยู่แบบปกติ เออ บ่ซีเรียสหลายนะคะ คิดคิดได้แบบนี้แล้วแล้วก็จะสบายใจนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่น Yai L แกล้งเว้าดิ มันเป็นอย่างนี้มานานและปัญหามันมีเยอะ แต่ก็พยายามไม่ใส่ใจ มันก็ผ่านมาได้เรื่อยๆเนาะ มันอาจสิดีกว่าเฮาคิด คิดจะทิ้งนะ คิดจะทิ้งเขาไว้เบื้องหลังเนี่ย แล้วเราก็ไปเสวยสุขอยู่คนเดียวเรา เฮาก็สิรู้สึกผิด อืม <laughs> รู้สึกผิดว่าอ่ะทำไมฉันทิ้งเขา เออ ตอน ตอนเราไม่มีอะไรเขาก็ช่วยเราหนะ มันมีแค่นี้แหละ ความคิดของตัวดิฉันที่อยู่กับสามีทุกวันนี้นะ เออ ตอบแทนเขากับตอบแทนมาเยอะอยู่นะ ก็จะดูสุขภาพของตัวเองไปด้วย เพราะว่าสุขภาพของเฮาเนาะ ถ้าเฮาสุขภาพบ่ไหวเนี่ย เราก็ทนอยู่ไม่ได้หรอก ก็พยายามหลีกเลี่ยงกินบุหรี่ของเราออกไปข้างนอก <laughs> นะคะ อยู่บ้านเป็นส่วนน้อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง อาจจะสี่เอานะ แต่จะว่าชีวิตอันมีความสุขบ่มันกะ มันกะบ่ได้มีความสุขหลายนะคะ มันขึ้นอยู่กับอยู่ที่ใจนี่แหละทำใจเอานะคะ ก็ไม่แน่วันหนึ่งมาถึงเมื่อเราหมดเวรต่อกัน <laughs> นั่นดิฉันอาจจะว่าโอ๊ยบายบายนะคะ <laughs> ฉันก็จะกลับเมืองไทยประมาณนี้นะ แต่ว่าก็คิดอยู่เด้ เออ คิดตลอดแหละว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทย แต่ว่าทำไหมอ่ะก็ลองอยู่ อืม แต่ว่าประเทศท่านใดๆเพราะเขาโทรไปลิโตน <laughs> เขาเจ้าก็กลับขึ้นมานะคะ เป็นอย่างนี้ความใจอ่อนน่ะ เออ กะ กะฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตเมียฝรั่งซุมื้อนี่ก็ไม่ได้มีใครดีกว่าใครมากมายนะคะ นอกจากคนที่เขามีบุญ คนที่เขาโชคดี มีสามีดูแลอุปถัมภ์เลี้ยงดูนะคะ ให้เงินใช้บ่ต้องทำงาน อันนั้นก็เห็นอยู่แต่ว่าก็บ่หลายปานใดดอกเนาะก็บ่ค่อยมีนะคะ ใครมาที่นี่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย อันมาดามนั่นล่ะ <laughs> มาดามทั้งหลายนี่แหละ ที่แต่งงานกับฝรั่งเนาะ ดิฉันก็เห็นแต่เขาทำงานกันทุกคนนะ บ่ทำงานน่ะก็ส่วนหน่อย อืม แต่ที่เห็นเห็นเนาะ ที่เห็นเห็นในสังคมเฮานี่ ในสังคมเมียฝรั่งนี่นะ ทุกคนก็ทำงาน เพราะว่าต่างคนต่างมีชีวิตที่ลำบากมาแล้วนะที่เมืองไทย แต่ว่าก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งนะ สาวๆไทยอีกอีกอีกเอ่อจำจำพวกหนึ่งนะ ที่เขาลาออกจากงาน งานข้าราชการ งานอะไรพวกนี้นะเกษียณ early แล้วมาอยู่กับสามีฝรั่งนะคะ เนาะมาถึงเมืองนอกเขาก็ได้ทำงานคือเก่า เพราะว่าอีหยังติ๊เขาก็อยากมีเงินเป็นของตัวเองค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอกาสเนาะ อยู่ต่างประเทศน่ะมันมีโอกาสดีๆ เราก็ต้องทำบ่แม่นแม่นบ่ <laughs> อยากเป็นมาดามซื่อๆก็ได้อยู่แต่ว่าได้เงินหน่อยๆไม่มีเงินเป็นของตัวเองแล้วจะจะเป็นมาดามเพื่อแม่นบ่ค่ะ ผู้ที่เขามีหลายอีหลีเขากะอยู่ซื่อๆได้อยู่หั้นแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เว้าอีหยังกะคือเก่าล่ะค่ะมันมันแล้วแต่บุญวาสนาของเราด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง บรรดาสาวๆเนาะสามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน <laughs> เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ